Carver Lost Mayhem เนาะ นะครับ นี่ งานดีมากงาน Carver ดีมากๆนะครับผมแนะนำเลยนะ งาน Carver ดีจริงฮะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นทรงแบบว่าที่รู้แล้วกันที่รู้รู้กันเนาะจะเป็นทรงฟิตนะครับ หรือทรงหางทรงปลาเนาะเนี่ยจะคล้ายๆปลานะแล้วก็มีหางกระดกหางปลากระดกขึ้นเนาะ ความยาวบอร์ด ยี่สิบเก้า นะครับ concave ค่อนข้างเยอะนะครับ มีทั้งหน้านะครับนี่ มีทั้ง concave ด้านหน้านะครับ แล้วก็มี concave ด้านหลังนะครับอ่าและระหว่างกลางเนี่ยก็มี concave เหมือนกันนะ ช่วงนี้นี่ก็มี concave เหมือนกันนะครับผม grip tape สวย นะครับ แล้วก็ wheelbase อยู่ประมาณ สิบหก ครึ่งเนาะ เพราะงั้นความสั้นแบบนี้มันจะทำให้แบบบอร์ดมันพลิ้วมากๆนะครับผม feeling เนี่ยนะครับ ดีมากนะครับ เพราะว่า concave มันค่อนข้างเยอะเนาะมันจะติดเท้ามากๆนะครับนี่นะ แล้วก็ด้วยความที่บอร์ดมันสั้นนะครับ มันจะพลิ้ว มากนะครับผมผมชอบสไตล์แบบการพลิกอะไรอย่างนี้พลิกตัวเล่น carve ชิวๆก็ได้นะครับ ดีมากเนาะ ก็แนะนำเลยครับสำหรับคนที่หาบอร์ดทรงนี้อยู่นะครับ มันอารมณ์คล้ายๆกับทรงไปนะมันรูปทรงคล้ายๆกันนะครับผมแต่นี่เป็นค่าย Carver เนาะ โอเค grip tape ผมชอบมากสวยมากครับนี่นะฮะ ฮะ โอเคครับบอร์ดก็จะประมาณนี้เนาะถ้าอยู่ข้างล่างนะครับ ก็จะทำการ carve ชิวๆให้ดูก่อนนะว่า feeling มันเป็นยังไงนะครับผม โอเค การยืนก็ค่อนข้างมั่นคงมากนะครับ ด้วยความที่มันมี concave ทั้งหน้าและหลังเนาะแล้วก็มี concave ด้านข้างด้วยนะครับ อ่านะ carve ชิวๆได้เลยนะทุกคน โอเคครับทุกคน โอ้ย โคตรเหนื่อยเลยฟองไปหมดโอเค ก็หลังจากที่ได้ไปทดสอบเจ้า Carver Lost อ่า Psycho Killer นะครับ เป็นที่เรียบร้อยเนาะ อุ้ยตก ก็ความรู้สึกผมนะ ผมว่า บอร์ดเนี่ย แผ่นนี้ บอร์ดนี้ Truck ซี เจ็ด ของ Carver ครับ เป็น Surfskate ที่ ดีมากอีกแบรนด์หนึ่ง ผมยกให้เลยว่ามันเป็นบอร์ดที่แบบ เป็นตัวจบได้นะครับ ผมก็เล่นมาหลายบอร์ดแล้วแหละ Waterball Yow Yow ก็เล่นหลายตัว Teahupoo นะครับ Mundaka อะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวมี Swelltech มาอีก แล้วก็มีบอร์ดนกผมก็เล่นมาเนาะ คือ feel แต่ละอันอ่ะไม่เหมือนกันเลยนะครับ feel เนี้ย อ่า Carver เนี่ยนะครับ มันสั้น บอร์ดนี้มันสั้นทำให้มันพลิกตัวอะไรง่ายนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ truck มันเป็น ซี เจ็ด เนาะ มันจะมีความแข็งนิดนึงนะครับทำให้เวลาการเล่นท่าต่างๆเนี่ยมันมั่นคงเนาะ ถ้าเราฝึกไปสักระยะหนึ่งนะครับ มันจะเล่นง่ายมากนะครับ เจ้าบอร์ดนี้เนาะ โอเค ก็ อย่างแรกอะที่ผมชอบนะครับหนึ่งมันพลิกตัวง่าย มัน เล่นท่าต่างๆง่ายนะครับ สองคือ Truck ซี เจ็ด มันมั่นคงมากนะครับ ส่วนตัวนะครับ ส่วนตัว โอเค ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามช่องของผมเนาะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ มีอะไรก็ติชมกันได้นะครับ ผมจะ นำไปพัฒนาเนาะ แล้วก็อยากให้ผมรีวิวบอร์ดตัวไหนนะครับ ก็ request มาได้นะครับ จะพยายามหามารีวิวให้เนาะ แต่อันนี้ไม่ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรนะครับ คือผมก็ซื้อมารีวิวเองนะครับ ผมเปลี่ยนบอร์ดค่อนข้างเยอะเนาะ ตอนนี้ก็มีบอร์ดเต็มบ้านเลยนะครับ โอเค ก็วันนี้ขอฝากเจ้า Carver Lost จำชื่อไม่ได้ ตัวนี้ ไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็เจอกันใหม่ครับทุกคน สวัสดีครับ